บริษัทเกม Bluebik ได้สร้างโลกจำลองเสมือนจริง ที่สมบูรณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์ Ares ออนไลน์ เกมที่ใช้เทคโนโลยีเชื่อมสมองเข้ากับระบบเสมือนจริงโดยตรง โลกที่ความฝัน ความรัก และความตาย ไม่ต่างจากโลกของจริงอีกต่อไป เสียงการเปิดตัวเกมฟุบฟุบปังปัง แสงไฟเวทีส่องลงกลางฮอลล์ ชายชุดสูทพูดขึ้น เราคือผู้สร้างโลกใบใหม่ โลกที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล เอเรส เกมที่มนุษย์ทั้งโลกต่างรอคอย ถูกเปิดตัวต่อหน้าผู้คนนับหมื่น ไม่มีใครรู้เลยว่า มันจะกลายเป็นโลกจริงใบที่สองของมนุษยชาติ ภาพเปลี่ยน แสงอ่อนละอองกลีบดอกไม้ร่วงลง หญิงสาวเสียงหวาน ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ เธอยื่นมือแตะใบหน้าชายหนุ่ม ฉันอยากขอให้คุณอยู่เคียงข้างฉันไปตลอด ชายหนุ่ม ขอโทษ แต่ภารกิจของฉันมันยังไม่จบ เขาก้าวถอยหลัง แสงระบบส่องลงมาที่ตัว เสียงระบบดังขึ้น quest เสร็จสิ้น คะแนนความสัมพันธ์บวก 1,000 ในโลกแห่งเอเรส แม้แต่ความรู้สึกก็ถูกแปลงเป็นค่าประสบการณ์ ตัดภาพเวทีแข่งขัน นักรบปีศาจคำราม ปีศาจร่างยักษ์คำราม มนุษย์พวกแกเข้ามาได้ยังไงในแดนของข้า นักรบหนุ่ม พูดขึ้น ระวังมันมีพลังมากกว่าที่คิด ในทุกการต่อสู้ไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือชีวิตจริง ที่เดิมพันด้วยจิตใจของผู้เล่นเอง